ต้นรายการมันมีคนนะให้ความสนใจกันอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือแม่เมย์จนกระทั่งส่ง SMS กันมาเยอะทีเดียว
ค่ะ
เดี๋ยวขอทวนอีกครั้งหนึ่งสำหรับน้องเมย์คอสของเราที่พยายามตามหาแม่มา 20 ปีแล้ว ให้คุณผู้ชมดูภาพนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่าคุณคุ้นเคย หรือว่าคุ้นเคยกับโครงหน้าของผู้หญิงคนนี้ ตอนนี้เธอน่าจะอายุประมาณ
50 ถึง 52ค่ะ
แล้วอวบๆหน่อยด้วยใช่ไหมล่าสุดเบาะแสล่าสุดว่าอวบขึ้นอ้วน
นะครับ นะฮะ
ใช่ค่ะ
ขึ้น
นะครับถ้าคุณทราบนะฮะสามารถโทรมาบอกเราได้ที่ 0875115897 หรือว่าเข้าไปทิ้งกับข้อความไว้ที่หน้า facebook.com
ค่ะ
TMK Live ตื่นมาคุยของเรา
ค่ะ
ครับ
นั่นเอง หรือว่า
ค่ะ
Facebook WOODY เกิดมาคุย
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ฝากด้วยนะครับคุณผู้ชมนะฮะ
อืม
นี่เราคนส่งกำลังใจกันมาให้เยอะมากเลยนะเมย์ฟังแล้วรู้สึกไง
ค่ะ
สู้ๆนะครับ
บ้าง
มีหวังแล้วก็ลุ้นอยากเจอค่ะอยากเจอสักครั้งอยากกลับมาเป็นครอบครัวสักครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
ฝึกพูดคำว่าแม่ไว้เรียกไว้เดี๋ยวแม่มาเชื่อสิ
เนาะ พวกเราทุกคนขอเป็นกำลังใจให้กับเมย์นะขอให้เจอแม่จริง
ใช่นะครับผม ใช่แล้วเราต้องบอกว่าถ้าเราเจอแม่คุณเมย์แล้วนะครับก็จะมาออกรายการคู่กันเลยนะครับยังไงเป็นกำลังใจให้คุณเมย์
ใช่เป็นกำลังใจให้ ใช่
นะครับ
เป็นกำลังใจให้กับชุดของพวกเราในวันพรุ่งนี้ด้วย
แล้วคุณเมย์นี่ดูแลเรื่องเสื้อผ้าของเรา
ให้คุณเมย์ บอกแล้วนะ request แล้วนะบอสชุดพรุ่งนี้ชุดยังไง
ย้ำเบอร์อีกทีดีกว่าครับ
ตอนนี้ดีกว่านะตอนนี้คุณผู้ชมบอกแล้วผมบอกว่าหนวดผ่าน
หนวดผ่าน
นวดผ่าน
ดังนั้นผมจะไว้หนวดเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาชุดที่มันเข้ากับหนวดหน่อย
ให้มันน่าแซ่บนะ
ขอย้ำอีกครั้งถ้าหากว่าคุณทราบเบาะแสอยู่แม่ของน้องเมย์เนี่ยโทรมาได้ 0875115897 นะครับ
คลิปรวดเร็ว
ทันใจ
ไม่รู้จะดูที่ไหน
กดที่นี่เล ย
Woody Talk Channel กด
เร็วๆ
subscribe ด่วน
subscribe ตรงนี้
เอากดสิเอายังไม่กดเขายังไม่กดกด
กด
โอ๊ย
กดกด
ใจเย็นใจเย็น
เหมือนโกรธเขาแล้วนะไม่น่ากด
กด